สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับนุกธนดล
คือกินเต็มแท้ ส่งให้นำ
กับรางวัลกินรีทองสาขาภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปี ยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับ วันนี้มี พี่โหนงมาด้วย แล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับเยอะแยะมากมายมาร่วมแสดงความยินดีกับการรับรางวัลครั้งนี้ นี่ก็คือ signature ของ ด้อม ที่สุด Top of the best เพราะว่า มีนุกปายที่ไหนมีพี่ๆแฟนคลับที่นั่นครับผม ยินดีด้วยวันนี้ก็มีช่อดอกไม้ นำมามอบให้แสดงความยินดีนะครับสำหรับ รางวัลนะครับ ก็ขอให้คุณนุกธนดลมีแต่ความสุขนะจ๊ะ ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ มีความสุขแล้วก็สนุกกับสิ่งที่ทำ ก็ยินดีกับทุกๆความสำเร็จ อีกหนึ่งขั้นนะครับ ขอบคุณ Photo by ป๊อปมงคลวันแฟนด้วยครับ ก็ยินดีและก็ดีใจในทุกๆความสำเร็จนะจ๊ะ รางวัลภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปี ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยรักและผลักดันพวกเราอยู่เสมอครับ ยินดีอีกหนึ่งครั้งครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จาก ซี เอ็น พี on the Rush.